ตำยานหรืออบเชยเถา เครือเขาลวก กำยาน เป็นพืชไม้เลื้อยแบ่งเป็นสองชนิด ตำยานตัวผู้กับตำยานตัวเมีย ใบลายๆแบบนี้ก็จะเรียกว่าตำยานตัวเมียนะคะ ส่วนตำยานตัวผู้จะไม่มีลาย ตำยานเป็นวัชพืชไม้เลื้อยอายุหลายปี มีรากสะสมอาหารใต้ดิน ทุกส่วนของต้นจะมีน้ำยางสีขาว น้ำยางสีขาวเวลาเราเด็ดออกมาเนี่ย เนี่ยนะคะ เขาก็จะมียางสีขาวนะคะ เป็นยางสีขาว ใบเป็นรูปหอกยาว ปลายแหลมออกตรงข้ามกัน ช่อดอกเป็นสีชมพู แต่มารอบนี้ยังไม่มีดอกนะคะ ตำยานเป็นพืชสมุนไพรในอดีต ตำยาโบราณไทย ลาว พม่า เขมร ถือเป็นยาชูกำลัง นี่จะเป็นรากนะคะ ดมดู หอมมาก หอมมากค่ะ หอมจริงๆ ชอบสมุนไพรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะคะ และก็มาพบกับสรรพคุณของตำยานคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ